สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสวยๆตรงปกของแท้มาแล้วจ้าพี่ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอเนาะก็เช้านี้นะพี่ก็อ่าฟ้าอึมครึมๆนะเมื่อคืนนี้ตีสามจัดนักเลยโอ้โหตกแบบบ่มืนหูมืนตา ตู้ริมรั้วผมฝั่งทน <laughs> ถึงกับน้ำท่วมไหลเข้าถาดเลยหนักจริงๆครับพี่หนักจริงน่าจะ อ่าทั่วฟ้าเมืองไทยนะพี่นะเพราะว่าเพราะว่าพายุเข้าช่วงนี้ ยาวๆถึงวันที่ ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะพี่อ่าก็ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้วกลางวันก็สายๆหน่อยแดดเปรี้ยงเลยพอบ่ายมาดึกมานี่หนาวฝนตกเนาะอ่ะค่าจะส่งห้าสิบบาทครับผมมาเหมาไปสนีไทยมีโปรสามต้นเช่นเคยจ้ะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเบอร์โทรหรือ add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีอัปเดอร์สาวสวยสุดสวยน้องก้อยรับสายครับผมเริ่มกันที่ด้านนี้ครับพี่อุสามณีแม่พันธุ์แม่พันธุ์เอาไปวางตั้งปึ้งสวยเลยกัดแดงมาแล้วแบบนี้แบบนี้พร้อมหน่อด้วยจ้ะ มีหน่อสองหน่อพร้อมแม่อีกหนึ่งต้นสวยๆกี่กี่ต้นเนี่ย สามสามหนึ่งสองสามต้นอ่ะในกระถางครับพี่ห้าร้อยบาทจ้ะแม่พันธุ์อุสามณีใหญ่ๆนี่เลยจ้ะพร้อมหน่อพร้อมหน่อแน่นๆกันตรงนี้เลยครับพี่อัพกระถางได้เลยตอนนี้หกล้นแล้วอัพใส่กระถางแปดกระถางสิบได้เลยครับพี่ แม่พันธุ์อุสามณีไม้มีหัวพร้อมหน่อสวยๆจ้าห้าร้อยบาทเลยต้นนี้กัดงามๆมาแล้วมาแล้วไปครับไปต่อน้ำมังนนน้ำมังนนหน้าสวยชมพูหวานเจี๊ยบต้นนี้ครับพี่น้ำมังนนกระถางหกนิ้วครับผมหนึ่งร้อยบาทจ้ะน้ำมังนน หน้าหวาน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 หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท นารีสยามบอนกาบชมพูครับพี่นารีสยามเป็นบอนกาบที่ผมเคยเอาไปหาลงสนามประกวดนะพี่เนาะ ติดรอบคัดเลือกติดรอบคัดเลือกแต่ไม่ผ่านเข้าหนึ่งใน อ่าสามต้นสุดท้ายติดรอบคัดเลือก นี่จ้ะนารีสยามหนึ่งร้อยบาทครับผมบอนกาบชมพูเขาจะยิ่งกัดชมพูขึ้นเรื่อยๆนะพี่ยิ่งโตยิ่งกัดชมพูขึ้นเรื่อยๆแล้วหนึ่งร้อยบาทนารีสยาม ลิ้นมังกรไฟมีสองต้นแพ็คคู่ในกระถางนะครับผมกระถางหกนิ้วลิ้นมังกรไฟหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้างามๆเลย มณีล้อมเพชรหน้าแผงชมพูแผงสวยๆหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้าต้นนี้ มณีล้อมเพชร ต้นนี้เป็นอ่าลูกไม้ผ่านะครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าเป็น ลูกของอ่าพญาโคตบองนะครับพี่แล้วก็คือเป็นแม่อุ้มฝักเนาะพญาโคตบองนี่เลยเป็นแบบ ด่างๆกัดเม็ดสีมาแบบนี้เป็นลูกไม้ผ่าสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่เผื่อใครเอาไปเลี้ยงเอาไปปั้น เอาไปดูแลกันต่อนะตอนนี้ นี่เลย แม่แม่เด็ดแม่เด็ดแม่อุ้มฝักพญาโคตบองนะครับพี่นี่เลย ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้ผ่าเช่นกันครับพี่ลูกไม้ด่างแม่อุ้มฝักเป็นสาวนครชัยศรีนะครับผมต้นนี้กระถางหกนิ้วสวยๆงามๆตามท้องเรื่องสามร้อยบาทจ้ะ ลูกของสาวนครชัยศรีนี่เลยด่างหวานๆได้แม่มาเลยครับผมต้นนี้เนาะ ใบหอกด่างจ้าเพชรภูผาครับพี่ด่างขาวแล้วเขาจะเปิดด่างเหลืองทอง ตอนโตเต็มที่นะครับพี่เนาะตอนนี้จะขาวๆมาก่อนนี่เลย เพชรภูผาครับพี่ใบ หอกด่างใบหอกด่างต้นนี้สองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาท สวยๆงามๆใบหอก เพชรภูผา ปึ๊บด่างฮับเครื่องฮับเครื่องครับพี่ต้นนี้สวยจัดเอ้ยดีใบใหม่ใบใหม่ใบใหม่ก็ฮาร์ปครึ่งนะครับผมเพชรพระนครครับพี่สวยจัดประหลัดบอกเลยต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งใบใหม่ก็เปิดฮาร์ปครึ่ง สวยๆต้นนี้เพชรพระนคร ใบหอกดำแดงจ้าไม้ใหม่กิจอสูรกิจอสูรต้นนี้นี่เลยแดงเข้มๆสวยๆครับพี่ไม้ อ่าใบแข็งก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้สบายๆจากต้นนี้หนึ่งอ่าสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทกิจอสูรกิจอสูรใบหอกดำแดงสวยๆฝากไว้ด้วยจ้ะ ลูกไม้ใบยาวชมพูครับพี่ลูกไม้ใบยาวชมพูเนาะสองต้นคู่ในกระถางนะครับผมสองต้นคู่ในกระถางหน้าหวานๆใครชอบไม้อ่าสีหวานๆต้นนี้จ้ะ ลูกไม้ใบยาวชมพูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมครับผม มากันที่อ่าเทราปตีต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ต้นนี้โอ้โหยังใหญ่ นี่เลยหน้าสวยๆเทราปตีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า มีกัดชมพูมาด้วยใบนี้หลอดใหม่ก็มาแล้วนะครับผมเทราปตี หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ด่างปะครับไม้ใหม่ชื่อว่าเจ้าเวียงพิงไม้ใหม่จดชื่อกับทางสมาคม บอนสีเรียบร้อยแล้วจ้ะเจ้าเวียงพิงใบกลมด่างปะครับสองร้อยบาทครับผม ไม้ใหม่ไม้แร่ไม้ยังจำนวนน้อยอยู่นะจ๊ะเจ้าเวียงพิงเนาะต้นนี้ กระถางนี้ครับพี่สองต้นฟอร์มกอแพ็คคู่เด้อนะอาท้าลำไพท้าลำไพครับพี่มีสองต้นอันนี้ปลูกรวมฟอร์มกอแพ็คคู่นะครับ สองต้นในกระถางเท้าลำไพหนึ่งร้อยบาทครับผมสวยๆเลยป้ายแจ่มๆเนาะโวเคโนดำแดงดำแดงครับพี่นี่สวยเด็ดจัดโวเคโนสองร้อยบาทจากภูเขาไฟสวยๆหน้าดำแดงแบบนี้หายากอยู่เด้อทำยากครับพี่โวเคโนหน้าดำแดงเข้มๆแบบนี้เนาะสองร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วกันเลยกันเลยอ่ะโวเคโนครับผม เศรษฐีเงินล้านป้ายดีป้ายดีฟอร์มสวยๆนะครับพี่เศรษฐีเงินล้านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เศรษฐีเงินล้านต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งผมขึ้นอีกอีกต้นหนึ่งเปิดสวยมากเลย ต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองต้นนี้ป้ายเยอะป้ายเยอะ นี่เลยใบอาจจะไม่ดกไม่ดกเท่าต้นหนึ่งนะพี่แต่ว่าได้ความป้ายเยอะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันจ้ะเศรษฐี เงินล้านเศรษฐีเงินล้าน หมายใหม่ป้ายชมพูสวยเข้มปัดครับพี่ชมพูเข้มจนออกแดงกันเนาะนี่เลยธิดาวาลินกับธิดาวาลินกระถางหกนิ้วครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สวยๆเลยป้ายแจ่มๆธิดาวาลิน ไม้สวยๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยจ้ะต้นนี้ผมชอบมากเลย นี่เลยเขาสีคือ สีเขาตัดกับพื้นใบดีครับพี่นี่ความชอบนี่คือแบบดูดูเด่นดูเด่นเปิดตู้มามองมาแล้วคือแบบว่าดูเด่นเลยต้นนี้ธิดาวาลินเนาะ อ่ะถัดกันมาที่ทางด้านนี้ครับพี่ทางด้านนี้นี่ สีการนะจ๊ะพิเศษแฮะสีกาญจนาพิเศษจ้ะเจนสองครับพี่หน้าชมพูเข้ม ขอบทองสวยๆสีกาญจนาพิเศษสองร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วครับพี่ๆนี่เลย สวยน่ารักเอาไปเลี้ยงสำหรับคนชอบไม้เล็กนะครับพี่สำหรับคนชอบไม้เล็กเนาะต้นนี้เลย ไซส์ไซส์กำลังเลี้ยงเล็กๆตะมุตะมิ อ่า แล้วก็มี ลูกสาวนครชัยศรีครับพี่เป็นลูกไม้ผ่านะครับผมผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะตอนต้นคลิปอ่ะตอนนี้เป็นลูกสาวนครชัยศรี ต้นที่สองสามร้อยบาทจ้ะหน้าสวยๆเลยต้นนี้ โอ้ด่างด่างสวยจัดด่างสวยจัดด่างเยอะเลยต้นนี้ครับพี่สวยๆเลยสามร้อยบาทลูกสาวนครชัยศรี ใบกลมปลาคราฟครับผมเป็นลูกไม้ผ่านะฮะพี่ลูกไม้ผ่าใบกลมปลาคราฟอ่า ผมน่าจะมีรูปแม่อยู่เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกัน นี่เลยจะด่างแบบทรงๆออกส้มๆนะพี่เนาะชมพูอมส้มๆแบบนี้สวยๆครับพี่ใบกลมแล้วตอนโตนี่คือ ใบใหญ่มากใบใหญ่มากครับพี่ต้นนี้ ลูกไม้ผ่าใบกลม ด่างอ่าชมพู นี่หน้าหวานๆสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งครับพี่นี่เลย ต้นที่สองจ้ะลูกไม้ด่าง ชมพูใบกลมต้นที่สองสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันตอนโต สวยมากครับพี่บอกเลยบอกเลยต้นนี้แล้วใบใหญ่สำหรับใครชอบไม้ใบใหญ่นะครับพี่ นี่เลยจ้ะ โวเคโนต้นที่สองครับพี่โวเคโนต้นที่สองนี่เลยสองร้อยบาทจ้ะ กระถางหกนี่เลยด่างดีจัดต้นนี้โวเคโน ต้นที่สองต้นที่สอง เก้าทับครับผมเก้าทับรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีเก้าทับพันแนะหนึ่งร้อยบาทจ้ากระถางหกเช่นกันเก้าทับ ด่างดีด่างทุกใบเลยต้นนี้ครับผมเก้าทับ อมรครับพี่พี่ต้นนี้ด่างสวยๆอมรอมรอมรรัตนโกสินทร์จ้ะสองร้อยห้าสิบบาท อมรด่างสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครอ่า แล้วก็จะมี อ่าปราสาททองแผงนะครับพี่เนาะแผงเขียว ป้ายแดงจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันปราสาททองแผงเขียว ป้ายแดงปราสาททองเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นหน้าเดิมอ่ะเขาจะออกสีออกส้มๆนะพี่เนาะกัดสีเฉยๆส้มๆอันนี้คือจะแผงแบบ แผงจากพื้นใบไปเลยพื้นใบเขียวแล้วก็ป้ายแดงทับแบบนี้อีกทีนะครับพี่ปราสาท ทองแผงนะครับผม จตุรเทพจตุรเทพบอลกาบเหลืองทองกระดูกแดงสวยๆที่เลยเหลืองทองอารามแท้ไรตะลึงจตุรเทพสองร้อยบาทครับผมหกนิ้วล้นๆครับพี่ เหลือต้นเดียวต้นสุดท้ายของสวนจ้ะจตุรเทพ สองร้อยบาทนี่เลยเหลืองทองพองอัมภัยครับผม งามๆบอลกาบจตุรเทพด้านข้างกันนี้มีสองต้นคู่ในกระถางนะครับมีอ่าเจ้าลานช้างเจ้าลานช้างแล้วก็ชินบัญชรนะครับผม อันนี้น้องก้อยปลูกรวมฟอร์มกอแพ็คคู่กันไว้ครับพี่สองร้อยบาทละกันจ้ะเจ้าร้านช้างกับอ่าชินบัญชร สองต้นคู่ในกระถางเนาะนี่เลยกระถางนี้จ้ะ เพชรบูรณ์จ้าไม้ใบกลมด่างม่วงไม้ใบกลมด่างม่วงน้องชื่อว่าเพชรบูรณ์นะครับพี่นี่เลยจะตรงกับชื่อสวนเลยเพราะว่าเออไม่ใช่ตรงกับชื่อสวนตรงกับสวนเลยสวนก็อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์จะพี่ชื่อสวนสองสามสี่บารมีบอนเด้อ <laughs> เพชรบูรณ์ครับพี่ใบกลมด่างม่วงสามร้อยห้าสิบบาทจากใครสายใบกลมเนาะน้องนี่เลยน่ารักอ้วนตุบตับกันแบบนี้เลยจ้ะเพชรบูรณ์สามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วนี่เลย ใบกลมด่างม่วงเพชรบูรณ์ไม้สวยๆอีกหนึ่งต้นครับผม กาคาบพริกครับผมไม้ใหม่ไม้แรไม้ใหม่ไม้แรนี่เลยด่างสวยๆครับพี่กาคาบพริกเขาจะด่างจากอาขอบใบเข้าไปนะพี่เหมือนอาเหมือนกาแล้วเหมือนปากกาเออกาคาบพริกนี่ครับพี่สี่ร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วกาคาบพริก ด่างสวยๆแจ่มจัดต้นนี้ครับผม โอ้โหแดงสวยแสบตาพี่จะถูกจะแพงครับขอให้แดงไว้ก่อนนะแน่ต้นนี้ครับพี่เกาะเกร็ด แผงครับพี่เกาะเกร็ดแผงด่างแดงนะจ๊ะนะจ๊ะเพราะว่าอ่าเขาจะเป็นพื้นไม้เขียวแล้วก็ด่างแดงทับนะพี่เกาะเกร็ดหน้าเดิมจะมีด่างขาวด่างเหลืองใช่ไหมผมมีหน้าด่างม่วงกับนี่ครับด่างแดงครับพี่ด่างแดง เกาะเกร็ดกระถางหกนิ้วด่างแดงเกาะเกร็ดแผงต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ นี่เลยแผงด่างแดงสวยๆครับผมเมืองเกาะเกร็ดแผง ด้านในเทพพระสุธาครับพี่เทพพระสุธานี่จ้ากระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วเทพพระสุธาสามร้อย ห้าสิบบาทนะครับผมต้นนี้ฟอร์มสวยครับพี่นี่เลยจ้ะ เทพพระสุธาด่างเหลืองทอง สวยๆกระถางหกนิ้วฟอร์มกำลังล้นหกนะครับผม แล้วก็มีอ่า ทศกัณฐ์หน้าทองทศกัณฐ์หน้าทองใครถามหาอยู่นี่นะพี่ได้มาต้นนึงเพราะว่ามันมันทำยากมันทำยากอันนี้ผมก็มาอัพหกไว้นี่เลยพอฟอร์มปล่อยแล้วก็นี่เลยจ้ะไซส์นี่เลยใบใหม่ใบนี้นะครับด่างฮาร์ปครึ่งทศกัณฐ์หน้าทองอย่าคิดเยอะอย่าคิดนานครับพี่ไม้ต้นนี้ สวยจัดสวยจัดสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองนานๆกว่าจะทำได้แต่ละต้นนะครับพี่เนาะ นี่เลย กว่าจะทำด่างนั้นแล้วอ่าเม็ดสีมามาเร็วด้วยตอนนี้เม็ดสีมาเร็วด้วยครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่สวยๆฝากไปด้วยครับผมด้านในด้านในด้านในขอขออนุญาตเอื้อมเอาแล้วกันนะพี่นี่เลยจ้ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผมนี่เลยเหลืองทองครับพี่เหลืองทองสวยๆครับผมด่างสวยๆเลย อุทยานหลวงราชพฤกษ์สี่ร้อยห้าสิบบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ไม้แลที่ตอนนี้ตามเก็บกันอย่างอ่าหนักหน่วงหนักหน่วงครับพี่เห็นว่าดิวต่างชาติด้วยนะไม้ตัวนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบบาท ไม้สวยๆต้นนี้ครับพี่เก็บได้เก็บเลยจ้า บังเกิดเก้าจ้าบังเกิดเก้าใบตึงๆป้ายสวยๆลูกของสยามนฤมิตครับพี่สวยอ่าสวยแซงแม่หรือเปล่าสวยแซงแม่หรือเปล่า อ่าต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยกระถางหกนิ้วนะครับผมบังเกิดเก้าสวยๆป้ายแจมๆพี่ดูใบล่าสุดใบนี้เลย นี่จ้ะใบนี้เลย โอ้โห อย่างสวยสามร้อยห้าสิบบาทครับผมจัดไปครับพี่นี่เลยครับผมบังเกิดเก้าไม้มันต้องมีครับพี่ต้นนี้สวยจัดยิ่งโตยิ่งสวย บังเกิดเก้า สามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วไผ่ขวัญสิริครับพี่แดงตัดเขียวเขียวตัดแดงแจ่มๆงามๆต้นนี้ครับผมสองร้อยห้าสิบบาท ไผ่ขวัญสิรินะครับผมนี่เลยจ้ะ ป้ายสวยๆร้นกระถางหกเนาะวางคู่อยู่กับเจ้าขานครับพี่เจ้าขานนี้ให้ไม้ด่างอ่าชมพูเข้มเลยแล้วก็ ป้ายเหลืองทองทับที่ขอบใบอีกทีนะครับพี่เจ้าขานเนาะไม้น่าเก็บอีกต้นจำนวนน้อยหายากผมบอกเลยห้าร้อยห้าสิบบาทจากต้นนี้กระถาง หกนิ้วครับพี่เจ้าขานเป็นไม้ที่ผมชอบอีกหนึ่งต้นครับต้นนี้ บอกเลยยิ่งโตยิ่งสวยผมบอกเลยสวยวันสวยคืนเออต้องใช้คำนี้เลยสวยวันสวยคืนเจ้าขานครับพี่ ต้นนี้สวยๆไม่ผิดหวังจ้า ทิ้งท้ายกันที่ตรงนี้ครับพี่กับณเมืองนนท์ใหญ่กระถางหกนิ้วหน้าชมพูสวยเข้มปัดต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่เลยครับพี่หลอดใหม่ก็มาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นใหญ่ๆต้องบอกเลยว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วจะต้นนี้นี่เลยหน้าสวยหวานจัดณเมืองนนท์หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นใหญ่ใบเท่าฝ่ามือเด้อนี่เลยครับพี่ไซส์ใหญ่ หน้าสวยๆจ้ะไซส์ใหญ่หน้าสวยๆเนาะด้านในเอื้อมเอาครับพี่นี่เลยเศรษฐีจ้ะเศรษฐีเศรษฐี เรือทองครับพี่เศรษฐีเรือทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมด่างดีด่างดีด่างสวยๆจ้ะต้นนี้ต้นนี้ เศรษฐี เรือนทองครับพี่สวยจัด แล้วก็มีต้นทิ้งท้ายที่ต้นนี้ครับพี่อ่า ซับรุ่งโรจน์รูปงาม น้ำไพเราะซับรุ่งโรจน์หน้าจมพูสวยหวานฉ่ำสี่ร้อยห้าสิบบาทกระถาง หกนิ้วจ้า เดี๋ยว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  โอ้โห เดี๋ยวผมเห็นอะไรแปลกๆตรงนี้ผมก็ว่าอ้าวเดี๋ยวใบเบี้ยหรือเปล่าทำไมมันขึ้นแปลกๆไม่ใช่ครับพี่เดี๋ยวนะ นี่จ้ะ น้องมีหน่อแล้วโอ้โหมาแล้วจ้ะมาแล้วไซส์นี้มีหน่ออุบะอุบะ อ่ะ ถือซะว่าอ่าเป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าไปเลยกันครับพี่เนาะน้องมีหน่อแล้วแต่ต้นอื่นมายังไม่มีนะพี่ที่ผมแบ่งๆไปเนาะนี่เลยมีต้นเนี้ย ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับอ่ะเห็นพร้อมกันเลยราคาเดิมแล้วกันครับพี่ไม่มีอัพไปเพิ่มสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะซับลุ่งโลดต้นนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าสุดคุ้มน้องมีหน่อมาแล้วจ้ะน้องมีหน่อมาแล้วเนาะซับรุ่งโรจน์สี่ร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วละล้นพร้อมหน่อไปเลยครับพี่ต้นนี้สวยๆงามๆอ่ะศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทรเบอร์ add ไลน์ทักเบอร์นี้นะครับผมสองสามสี่ บารมีบอนบอนที่สวยตรงปกของแท้ฝากไปด้วยจ้ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ